พาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดยอดไอเดียนักศึกษา ม.ขอนแก่นแสดงโชว์อารยธรรมอินเดียจนกลายเป็นไวรัล ต้องบอกเลยค่ะว่ากลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกมาสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลอย่างมากนะคะ เมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปการแสดงของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยเป็นการแสดงสันทนาการในหัวข้ออารยธรรมอินเดียในคลิปวิดีโอเราจะเห็นนักศึกษามาทำการแสดงโดยการเต้นแล้วก็สวมชุดสไตล์ชาวอินเดียนะคะ ดูเหมือนว่าจะปกติดี จนกระทั่งเห็นนักศึกษาคนหนึ่งขับรถขายโรตีผ่าเข้ามากลางวง พร้อมคนขาย จากนั้นก็ให้คนขายทำโรตีไปพร้อมๆกับการแสดง กลายเป็นสีสันสนุกสนาน คนโพสต์ยังบอกอีกว่า และที่พีคก็คือแสดงเสร็จกลับมาหลังมอ มาขายต่ออยู่หน้ายูเซ็นเตอร์ ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ได้มีการโพสต์ออกมานะคะ ก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากค่ะ เช่น ใช่พ่อค้าที่ขายอยู่ตรงยูเซ็นเตอร์ไหมคะ ว่าอยู่วันนี้ไปซื้อโรตี พ่อค้าหายไปไหน แอบมาขายในงานนี้เอง คนนี้ของจริงครับ ตัวตึงหลังมอ ตึง 1000% คำถามก็คือแกไปหารถมาจากไหนเป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ